ครับสวัสดีครับ FC ช่างซ่อมรถมืออาชีพนะครับขอขอบคุณบริษัทวาวลีนผู้ผลิตสารหล่อลื่นคุณภาพระดับโลกด้วยความสำเร็จกว่า 150 ปีครับ FC ท่านหนึ่งถามมานะครับในเรื่องของปัญหารถยนต์นะครับเมื่อประมาณสัก 3-4 วันที่แล้วนะครับซึ่ง พออ่านเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกได้นะครับถึงความ สงสัยและงุนงงมากนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ นี่นะครับคำถามนะครับของ FC ท่านนี้นะครับ ผมขออนุญาตอ่านนะครับ ขอปรึกษาหน่อยครับ รถมีอาการน้ำแห้งเครื่องน็อกซ่อมศูนย์เปลี่ยนทุกอย่าง ของเครื่องยนต์ยกเว้นเสื้อสูบลูกสูบ ค่าซ่อมหมดไปแสนกับ 60,000 บาทเกือบ 170,000 นะครับเกือบ 170,000 นะครับ รับรถกลับมามีเสียงดังผิดปกติขับไปได้300 กิโล นิดๆน้ำในหม้อพักน้ำแห้งหมด ส่งไปที่ศูนย์ศูนย์แจ้งมาว่า EGR รั่ว จะรับผิดชอบให้ แต่ก็เสนอให้เปลี่ยนเสื้อสูบและลูกสูบ ผมคิดว่ามันมีความผิดปกติรถอยู่ระหว่างรับประกัน 5,000 กิโล ถ้าผมรับที่จะเปลี่ยนตามข้อเสนอของศูนย์ผมต้องจ่ายครึ่งหนึ่ง คือ 40,000 กว่าบาท ถ้าเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับ เสื้อสูบกับลูกสูบเนี่ยเพิ่มเนี่ย ต้องจ่ายครึ่งหนึ่ง ต้องออกเงินอีกประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับเพราะว่า เสื้อสูบกับลูกสูบเนี่ยผมเข้าใจว่าประมาณ 90,000 นะครับ เสร็จแล้ว FC ท่านนี้ก็บอกว่า เป็นไปได้ไหมครับว่าเขาซ่อม ไม่ตรงจุดนะครับไม่ตรงเหตุตั้งแต่ต้น ผมสงสัยแบบนั้นครับขอความกรุณาแนะนำหน่อยครับถ้า ไม่อย่างนั้นผมต้องเสียเงินค่าซ่อมประมาณ 200,000 นะครับ นี่นะครับเป็นคำถามนะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับประมาณสัก ก่อนที่จะเข้ามาอัดคลิปเนี่ยประมาณ2ชั่วโมงนะครับ ก็คอมเมนต์มาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณ วิรยุทธ์นะครับผมขออนุญาตเอ่ยนามนะครับคุณวิรยุทธ์นะครับ เครื่องน็อกแล้วเปลี่ยนฝามาแล้วครับ เอามาใช้น้ำแห้งควันขาวครับนี่นะครับก็คือFC เนี่ยท่านก็ ให้รายละเอียดผมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ไปเปลี่ยนฝาสูบมานะครับแล้วก็ เปลี่ยนมาทุกอย่างนะครับยกเว้นเสื้อสูบกับลูกสูบนะครับเสร็จแล้วเนี่ยวิ่งไปประมาณ300 โลนะครับฝ่าๆนะครับแล้วก็เครื่องน็อกน้ำแห้งนะครับ คือเอาออกมาจากศูนย์เนี่ยเสียงดังเลยนะครับ ผมไม่ทราบนะครับว่า เครื่องรุ่นไหนแบบไหนนะครับอันนี้เป็นภาพประกอบนะครับเครื่องยนต์นะครับ ซึ่ง ถ้าแจ้งรุ่นมาด้วยเนี่ย งดงามเลยนะครับเพราะว่าผมจะลงเข้าไปในรายละเอียดนะครับว่า มันควรจะเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับ ผมพูดรวมๆแล้วกันนะครับว่า คือ ช่างไม่เก่งนะครับช่างไม่เก่งไปเจอช่างที่ไม่เก่งนะครับ พอเจอช่างที่ไม่เก่งปุ๊บเนี่ย เวลา ทำงานเนี่ยมันไม่จบนะครับไม่จบนะครับช่างศูนย์บริการเนี่ยอาจจะไม่เก่งนะครับและไม่จบวิเคราะห์ปัญหาไม่ขาดนะครับเพราะว่าอาการของ น้ำดันเนี่ย หรือน้ำแห้งเนี่ยควันขาวเนี่ย ฝาสูบแตกเครื่องพังเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นช่างเนี่ยเขาจะวัด เสื้อสูบด้วยนะครับเสื้อสูบนะครับซึ่งนี่นะครับเสื้อสูบนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับเสื้อสูบนะครับเขาจะวัดหน้าเสื้อสูบด้วยนะครับหน้าเสื้อสูบลักษณะนี้นะครับว่าหน้าเขาแอนไหมเขายุบไหมนะครับถ้าหน้าแอนหน้ายุบปุ๊บเนี่ยก็ต้อง เอาเสื้อสูบไป ปาดหน้านะครับปาดหน้าเสร็จแล้วเนี่ยลูกสูบนะครับถึงครั้งที่แล้วไม่เปลี่ยนนะครับก็ต้องเอาลูกสูบไปปาดหน้าเหมือนกันนะครับปาดหน้าตามนะครับแต่ถ้าเป็นศูนย์เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยถ้าคุณปาดเสื้อสูบปุ๊บเนี่ยคุณต้องดูด้วยนะครับว่ากระบอกสูบเนี่ย คือตอกออกมาดูเลยว่ากระบอกสูบเนี่ยร้าวหรือเปล่าถ้าน้ำแห้งนะครับถ้าเป็นศูนย์บริการนะครับ คือ ถ้าเข้าศูนย์แล้วปุ๊บเนี่ยบางทีบางอย่างเนี่ยมันไม่ต้องไป save มากนะครับก็คือซัดเข้าไปเต็มๆนะครับแต่สุดท้ายแล้วคุณต้องรับประกันเขานะครับคุณฟิตออกมาเนี่ย คุณต้องรับประกันเขานะครับ 5,000 โลเนี่ยผมน้อยไปนะครับในวิถีของศูนย์บริการนะครับในความคิดของผมนะครับผมรับประกันลูกค้าผมเนี่ยที่ผมซ่อมรถเนี่ยฟิตเครื่องไปเนี่ยผมรับประกัน5 ปี นะครับลูกค้าผมเนี่ย3 ปีถึง5 ปีเนี่ยผมให้เลยนะครับถ้าพังอีกผมซ่อมให้ฟรีเลยนะครับคุณจะไปฟังปีที่4ที่5ผมยังซ่อมให้ฟรีเลยครับตอนที่ผมเป็น ช่างแล้วก็เปิดอู่อยู่นะครับ คือจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับลูกน้องยังบอกเลยว่าคือลักษณะว่าเฮียจะเป็นอย่างลักษณะนี้นะครับคือซ่อมไปปุ๊บเนี่ย3 ปีหรือ5 ปีเนี่ยผมจะดูนะครับว่าซ่อมผมเนี่ยสมมติซ่อม 100% ผมเนี่ย5 ปีเนี่ยผมรับประกันได้เลยนะครับ คุณไปทำอะไรแต่พังปุ๊บผมซ่อมให้หมดนะผมไม่สนใจในเรื่องของวิถีของ ตัวเงินนะครับผมสนใจในเรื่องของ ความรับผิดชอบมากกว่านะครับลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับคือช่างเนี่ยเขาวิเคราะห์ไม่ขาดนะครับในความคิดของผมเนี่ยคือวิเคราะห์ไม่ขาดเลยนะครับปัญหาไม่ขาดเลย คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเสื้อสูบคุณไม่เปลี่ยนนะคุณก็ต้องวัดนะครับเสื้อสูบนะครับว่ามันแอนไหมหรือปลอกสูบข้างในเนี่ยคุณต้องตอกออกมานะครับตอกปลอกสูบออกมานะครับเพื่อที่จะดูว่าไอ้ปลอกสูบเนี่ยมันร้าวไหม นะครับคือกรณีนี้ผมเข้าใจว่า ช่างไม่เก่งตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือวิเคราะห์ปัญหาไม่ละเอียด นะครับวิเคราะห์ปัญหาไม่ละเอียด ก็คือถ้าวิเคราะห์ปัญหาละเอียดเนี่ย160,000เนี่ย คุณได้รับอนุมัตินะครับเขาเรียกฉันทานุมัติให้เปลี่ยนทุกอย่างนะครับ โอ้โหผมถือว่าสุดยอดนะครับคือ FC ท่านนี้นี่ถือใจหัวใจนี่สุดยอดเลยนะก็คือคุณเปลี่ยนทุกอย่างอ่ะ ความจริงแล้วช่างเนี่ยความจริงแล้วไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างหรอกคือแค่น้ำแห้งไอ้ฟันขาวเนี่ย เครื่องเขาน็อกมาเนี่ยคุณลากเข้าศูนย์ปุ๊บเนี่ยคุณไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างหรอกใช่ไหม ถ้าคุณดูว่าปอกสูบนะคุณเช็คออกให้ลงกลึงเช็คปอกสูบออกมาเนี่ยร้าวไปร้าวปุ๊บลงกลึงมันรู้ปุ๊บเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บสมมติว่าลงกลึงปอกสูบมันร้าวปุ๊บเนี่ยคุณก็จะมีวิธีของการเปลี่ยนปอกเปลี่ยนอะไรต่างๆนานาที่ทำปอกซ้อนได้อะไรได้หรือถ้าคุณไม่แน่ใจคุณก็บอกลูกค้าไปเลยว่าเปลี่ยนเสื้อสูบนะครับเสื้อสูบเจ๊งเสื้อสูบพังนะครับหรือคุณจะเอาเสื้อสูบของศูนย์ใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับหรือเอาเชงกงก็แล้วแต่คุณนะครับคุณก็อธิบายลูกค้าฟังนี่โหง่ายมากนะครับ เป็นช่างศูนย์บริการเนี่ยง่ายสุดละง่ายมากๆนะครับในวิธีของ คนซ่อมรถนะครับไม่เหมือนกับอูนะครับอูทั่วไปข้างนอกเนี่ยโอ้โหยาก นะครับในวิธีของการตัดสินใจในวิธีของการที่จะซ่อมรถให้กับลูกค้าท่านหนึ่งเนี่ยยากนะครับ คือการอธิบายการพูดคุยนะครับแต่ถ้าเป็นศูนย์เนี่ยโอ้โหช่างศูนย์เนี่ยสบายมากคุณจะเปลี่ยนอะไรคุณก็เปลี่ยนไปเถอะขอให้ทุกอย่างจบ นะครับคุณจะคิดเขา200,000 300,000นะเขายังมีตังค์ให้คุณนะครับทุกอย่างจบนะครับใช้5ปีสบายๆนะครับไม่ได้ 5,000 โลนะครับ 5,000 โลนี่ถือว่ามันเป็น ความคิดของเด็กๆนะครับคือ คุณฟิตเครื่องเนี่ยประมาณ 16,000 17,000 เนี่ยแล้วคุณใช้ให้เขา คุณรับประกันเขา 5,000 โลเนี่ยมันเด็กมากนะครับในวิถีของวงการช่างเขาเรียกกระจอกนะครับ ผมขออนุญาตใช้คำอย่างนี้นะเพราะปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยด่าไม่ค่อยด่าใครนะครับ ลักษณะนี้นะครับคือหมายถึงว่ามัน ควรจะมีมากอะไรมากไปกว่านี้นะครับในวิธีของช่างนะครับนี่คือฝาสูบนะครับซึ่งฝาสูบเนี่ย ถูกเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะฝาสูบอาจจะแตกนะครับร้าวแตกนะครับก็ว่ากันไปนะครับ แต่160,000 170,000เนี่ย มันสมควรที่จะได้5ปีขึ้นแล้วก็ทุกอย่างก็ต้อง perfect นะครับ คือต้องจบนะครับภายใน160,000 170,000นะครับ ทีนี้มันไม่จบปุ๊บเนี่ยวิ่งไป300โลเนี่ย เครื่องมันเสียงดังและฟันขาวเนี่ยคุณลากกลับศูนย์ปุ๊บเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบนะครับในความคิดของผมเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบเลยนะครับ แต่โอเคคุณจะไปบอกว่าเดี๋ยวครั้งที่แล้วผมไม่ได้เปลี่ยนเสื้อสูบแล้วก็ฝาสูบโอเค คุณก็เปลี่ยนไปนะครับเสร็จแล้วคุณก็คิดเฉพาะเสื้อสูบกับฝาสูบ ไม่ใช่ คุณคิดเฉพาะเสื้อสูบกับลูกสูบนะครับเพราะครั้งที่แล้วคุณไม่ได้เปลี่ยนนะครับคุณก็คิดเขาแค่นั้นเองนะครับค่าแรงคุณต้องไม่คิดค่าอะไรคุณต้องไม่คิดค่านู่นค่านี่คุณสุดท้ายคุณก็ต้องไม่คิดนะครับเขาบอกว่า เสื้อสูบกับลูกสูบเนี่ยประมาณ 90,000 นะคือออกคนละครึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับถ้าพูดถึงเนี่ยก็ออกคนละครึ่งก็ออกไปนะครับแต่คุณต้องไม่คิดค่าแรงเขา คือคุณต้องไม่คิดอะไรเขาเลยนอกจาก คุณค่าแรงคุณต้องฟรีนะครับเพราะว่า คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำนะครับค่าน้ำมันเครื่องค่า อะไรทุกอย่างเนี่ยที่คุณประกอบไปเนี่ยถ้ามันพังอีกทีเนี่ยหรือไม่ฝาสูบมันอาจจะแตกอีกรอบนึงเนี่ยคุณก็ต้องคิดตังค์เขาไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณซ่อมไป <laughs> คือคุณซ่อมเนี่ยคุณซ่อมไปตรงจุดนะเสร็จแล้วเนี่ยคุณประเมินแล้วคุณวิเคราะห์ไม่เก่งคุณวิเคราะห์ไม่ดีนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นคุณต้องเป็นความรับผิดชอบของคุณนะครับของศูนย์บริการอันนี้คุณต้องรับผิดชอบเต็มๆนะครับคือหนีไม่พ้นเลยนะครับ ส่วนเสื้อสูบเนี่ย คุณอาจจะต้องอะไรนะคุณอาจจะต้องคิดตังค์ในลักษณะที่ว่าถ้าคุณบอกว่าคนละครึ่งก็โอเคตอนนั้นเขาก็จ่ายประมาณ 40,000 ก็เป็น 200,000 นะครับแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องคิดแค่ ราคาเสื้อสูบกับราคาลูกสูบนะครับที่ครั้งที่แล้วไม่ได้เปลี่ยนนะครับแหวนเหวินเนี่ยถึงมันจะเจ๊งมันจะพังอีกรอบหนึ่งคุณก็ต้องรับผิดชอบเองนะครับศูนย์บริการนะครับศูนย์บริการคุณต้องรับผิดชอบให้ลูกค้านะครับนี่ ลูกค้ายังดีนะครับไม่ได้บอกว่าศูนย์ไหนนะครับถ้าบอกศูนย์ไหนปุ๊บเนี่ยพอผมอ่านออกไปปุ๊บเนี่ยลูกค้า FC ผมเนี่ยหลายท่านเนี่ยถ้าอาจจะรู้จักนะครับหรือไม่ไม่ได้บอกยี่ห้อมาด้วยนะครับ เนี่ยเขาถือว่าผมถือว่า FC ท่านนี้สุดยอดนะครับคุณไม่ได้บอกยี่ห้อมาด้วยนะครับถ้าบอกยี่ห้อปุ๊บเนี่ยผมไปหารูปในยี่ห้อปุ๊บเนี่ยผม เข้าซัดเข้าไปในยี่ห้อ ออกมาปุ๊บเนี่ย หลายๆคนเนี่ยสะอึกนะครับในวิถีของการซ่อมรถ 16,000 17,000 นะครับ โอ้โหเกือบ 200,000 นะครับซ่อมทิ้ง 200,000 แล้วสภาพที่ได้เนี่ยคือวิ่งได้300โลเครื่องดังแตกๆเนี่ยออกมาปุ๊บพังอีกรอบนึงโอ้โหสุดยอดนะครับในวิถีของเปลี่ยนช่างเลยนะครับแนะนำให้เจ้าของศูนย์เนี่ยเวลากลับเข้าไปศูนย์ปุ๊บเปลี่ยนหัวหน้าช่างไปเลยคือ ไปหาหัวหน้าช่างเลยหรือไปยืมหัวหน้าช่างที่อื่นหรือไปยืมช่างข้างนอก มาทำงานแทนก็ได้ดีกว่านะครับในวิถีของอะไรนะของการทำงานนะครับความจริงแล้วเนี่ยผมอยากจะแนะนำลูกค้าอย่างหนึ่งก็คือความจริงแล้วเนี่ย ถ้าหามองศูนย์ อย่างเดียวเนี่ยมองดูแล้วมันไม่ได้นะครับคนใช้รถเนี่ยบางทีเราอาจจะมองอู่ที่ข้างนอกที่อยู่ข้างนอกนะครับเป็นหัวหน้าช่างที่มาเปิดอู่เองนะครับ ที่มีความรับผิดชอบมี ในเรื่องของความคิดในเรื่องของการวิเคราะห์ในเรื่องของมุมมองในเรื่องของความละเอียดในการให้แก้ปัญหาเนี่ยมันจะช่วยเราได้เยอะนะครับ ลักษณะนี้นะครับถ้าเราไป ฝากเป็นฝากตายไว้กับศูนย์บริการอย่างเดียวเนี่ยผมว่ามองดูแล้วมันต่อไปในอนาคตเนี่ยมันอาจจะ เหนื่อยนะครับ นี่นะครับเป็นเคสที่เหนื่อยนะครับเหนื่อยมากนะครับลักษณะนี้นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยศูนย์ก็ อยากจะให้เราออกอะไรนู่นไอ้นี่ต่างๆนานาเนี่ยสุดท้ายแล้วเราออกได้แค่เสื้อสูทกับลูกสูบนะครับ คือความคิดเห็นของผมนะครับหรือไม่ก็ร้องไอ้สคบนะครับ คุ้มครองผู้บริโภคนะครับให้เขาเข้าไปตรวจสอบนะครับแล้วก็ไปดูนะครับไปดูรายละเอียดว่าเป็นอย่างนี้นะความจริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นสคบปุ๊บเนี่ยเจ้าที่สคบดูปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้อง เข้าข้างเรานะครับพูดตรงๆคือต้องเข้าข้างลูกค้านะครับเพราะว่าเราเป็นผู้เสียเงินผู้เสียหายนะครับ นี่ครับคือถามความเห็นของผมนะครับแล้วผมก็จะมาบอกว่าผมก็จะมาตอบใน YouTube เพื่อจะให้พวก FC หลายๆท่านเนี่ยที่เป็น FC ผมเนี่ยได้มีโอกาสรับรู้เรื่องราวนะครับผมก็เลยขออนุญาตเจ้าของเพจนะครับบอกว่าให้ผมเข้ามาเล่าใน ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ แต่ว่าผมแนะนำเนี่ยคือแนะนำลักษณะนี้นะครับเข้ากลับไปที่ศูนย์ปุ๊บเนี่ย ผมจะเสียเพิ่มก็อีกค่าเสื้อสูบกับค่าลูกสูบนะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยเสื้อสูบเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยถ้าอัดมาปุ๊บเนี่ยถ้าปอกไม่ร้าว ถ้าเสื้อไม่ร้าวนะครับ เสื้อสูบไม่ร้าวนะครับมันก็ ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อสูบนะครับ แต่ถ้าเสื้อสูบแอนเนี่ยก็ต้องไปปาด เสื้อสูบนะครับ แต่ความจริงแล้ว160,000เนี่ยทุกอย่างมันต้องจบนะครับจบ160,000เนี่ยอย่าว่าแต่160,000เลย60,000ยังต้องจบนะครับ60,000เนี่ยเปลี่ยนฝาสูบใหม่ก็อยู่ประมาณหลักหมื่นนะครับเปลี่ยนฝาสูบนะครับ ฝาสูบใหม่ๆเลยเนี่ยก็อยู่ประมาณหลักหมื่นนะครับแต่ไม่รู้กี่หมื่นนะเพราะผมไม่รู้ว่ารถรุ่นนะครับแต่ผมไม่รู้กี่ประมาณ 3-4 หมื่นเอาเต็มที่ก็ประมาณ 40,000นะ เต็มที่นะครับฝาสูบนะครับพร้อมวาล์วพร้อมนู่นพร้อมนี่มาเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยประมาณ 40,000 50,000นะใช่ไหมคือแล้ว ว่าเราคิดยังไงคิด160,000ผมงงมากเลยนะ ปั๊มน้ำเอ่ย เทอร์โบเอ่ยหรืออะไรต่างๆมันคงโอ้โหแล้วมันไม่ต้องเปลี่ยนขนาดนั้นนะในวิถีของผมอ่ะในวิถีของผมนะครับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นรถราคาสัก5 ล้านหรืออะไรอย่างไม่ต้องมาเปลี่ยนขนาดนั้นอ่ะคือเวลามันไม่รู้นะคือในวิธีคิดอ่ะก็ในเมื่อเสื้อสูบคุณยังไม่เปลี่ยนแสดงว่ามันเสียหายไม่เยอะ นะครับ เสื้อสูบไม่เปลี่ยนลูกสูบไม่เปลี่ยนแสดงว่ารถมันเสียหายไม่เยอะ นะครับถ้าเสียหายเยอะเนี่ยเสื้อสูบแตก ลูกสูบแตก ปลอกสูบแตกนะครับ เสื้อสูบไม่เปลี่ยน ลูกสูบไม่เปลี่ยนเปลี่ยนปลอกสูบ เขาคงจะเปลี่ยนปลอกสูบนะครับเพราะว่าได้เอ่ยเพราะเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ ลักษณะนี้เสียหายไม่เยอะถ้าเสียหายเยอะเนี่ยคือเสื้อสูบยังแตกไปแตกด้วยนะครับแตกด้วยเพราะว่าเปลี่ยนปลอกสูบเนี่ยปุ๊บเนี่ยช่างอัดนะปุ๊บเนี่ยรู้แล้วปลอกสูบร้าวไม่ร้าวแสดงว่าปลอกสูบไอ้ลูกสูบเสื้อสูบไม่ร้าว นะครับไม่ร้าวปุ๊บช่างก็อัดปลอกใหม่เข้าไป นะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ แน่ใจว่าจบนะครับแต่ประกอบมาแล้วไม่จบ แสดงว่าเสื้อสูบอาจจะแอนนะครับแล้วก็ไม่ได้ปาดเสื้อสูบนะครับลักษณะนี้นะครับ160,000 170,000เนี่ยถือว่าซ่อมเยอะมากนะครับเยอะมโหฬารนะครับเรียกว่ามโหฬารแล้วก็ ไม่ควรจะเกิด ลักษณะนี้ไม่ควรจะเกิด160,000 170,000เนี่ยต้องจบนะครับคือยังไงก็ต้องจบแล้ว5 ปีค่อยว่ากัน3 ปี 5 ปีค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของการซ่อมเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับเป็นการ แนะนำนะครับแล้วก็เป็นการอธิบายแล้วก็ตอบคำถามนะครับว่า ผมแสดงความเห็นยังไงนะครับนี่คือการแสดงความเห็นของผมนะครับว่า ศูนย์บริการเนี่ย ต้องนั่งคุยกันนะครับถ้าคุณจะเปลี่ยนเสื้อสูบเนี่ยมันต้องแน่ผมอยากจะให้ อะไรนะ ให้บุคคลที่3อ่ะพวกสคบพวกอะไรเงี้ยเข้าไปดูนะครับถ้าตัดสินใจไม่ได้นะหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าไปดูนะครับเอาคนที่เป็นคนที่มีความรู้เรื่องรถหน่อยนะครับ ให้เข้าไปดูเข้าไปศึกษาเข้าไปพูดคุยด้วยเข้าไปเป็นเพื่อนนะครับเข้าไปรับรู้นะครับเรื่องราวต่างๆนานาที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าจะเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับแต่ศูนย์บริการก็จะให้เข้าไปดูหรือเปล่าลักษณะนี้นะครับ โอ้โหน่าเห็นใจนะครับ160,000 170,000นะครับแล้วมาออกอีก 40,000นะครับก็เป็น 200,000 ซ่อมทิ้ง 200,000 บาท นะครับแล้วไม่จบนะครับแล้วซ่อมออกมาปุ๊บเนี่ย จะดีหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับโอ้น่าเหนื่อยนะครับคิดแล้วก็น่าเหนื่อยนะครับ แล้วไอ้ที่นอกอีกรอบที่2เนี่ยยังไม่รู้เลยฝาสูบร้าวหรือเปล่านะครับถ้าร้าวปุ๊บศูนย์ทุกอย่างนะศูนย์ต้องรับผิดชอบหมด เว้นแต่เสื้อสูบกับลูกสูบนะครับครั้งที่แล้วเราไม่ได้เปลี่ยน เราอาจจะออกเพิ่มอีก 40,000นะครับ แต่ทุกอย่างต้องจบนะครับออกเพิ่มอีก 40,000 ทุกอย่างต้องจบ เสียค่าซ่อมไป 200,000 นะ แต่ต้องจบนะครับ3 ปี 5 ปีเนี่ย คุณต้องจบอ่ะ หมายถึงว่าคุณต้องไม่ ต้องเสียอีกเลยอ่ะ โอ้โหน่าเห็นใจนะครับผมตามอยู่นะครับผมตามอยู่นะครับแล้วก็รบกวนส่งเรื่องราวให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็รบกวนส่งเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะครับรบกวนส่ง ศูนย์นะครับศูนย์ไหนนะครับเดี๋ยวผมโทรเข้าไปถามนะครับศูนย์ไหนนะศูนย์บริการเดี๋ยวผมโทรเข้าไปถามเองนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ บอกรุ่นบอกยี่ห้อมาทาง ช่องผมก็ได้ครับช่อง YouTube ใต้ล่างนะครับรบกวนนิดนึงนะครับ ให้ผมได้มีโอกาสรู้แล้วเดี๋ยวผมโทรเข้าไปถามที่ศูนย์ให้นะครับผมเข้าไปคุยที่ศูนย์ให้นะครับว่าจะเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับแล้วก็ เป็นไปได้เนี่ยผม ขอตามนะครับเรื่องนี้นะครับขอตามข่าวนะครับ160,000 170,000 แล้วก็ต้องเพิ่มอีกประมาณ 40,000นะครับ ถ้าเพิ่ม 40,000 แล้วทุกอย่างจบนะครับศูนย์ห้ามคิดอย่างอื่นนะครับห้ามคิดอย่างอื่นเลยค่าน้ำมันเครื่องค่า นู่นนี่ค่าแรงช่างค่านู่นค่านี่ห้ามคิดเด็ดขาดนะครับ ในลักษณะนี้ได้นะครับแล้วก็ศูนย์ก็ต้องรับผิดชอบนะ 5,000 ไม่เอานะครับ 5,000 น่าเกลียดนะครับ 5,000 นี่รับประกัน 5,000 กิโลเนี่ยน่าเกลียดมากน่าเกลียดมากน่าเกลียดมากเลยขนาดช่างข้างนอกเขายัง3 ปีเลยช่างข้างนอกพวกผมเนี่ย ไปดูได้เลยช่างอาชีพสมัคร3 ปีขาปีขึ้น นะครับฟรีเครื่องไปเนี่ย รับประกันกันเนี่ย3 ปีขึ้นอาจจะน้อยขี้หมูขี้หมาก็ปีนึงอ่ะ นี่นะครับในวิถีของช่างซ่อมรถมืออาชีพนะครับข้างนอกเขาเป็นลักษณะนี้นะครับหลายอู่เป็นนะครับหลายอู่เป็นลักษณะนี้ นะครับรบกวนนิดนึงคือเป็นไปได้เนี่ย ถ้ามีปัญหาเนี่ย คือทิ้ง เรื่องราวไว้ที่ใต้ คอมเมนต์ผมแล้วเบอร์โทรด้วยเบอร์โทรศูนย์ด้วยครับเดี๋ยวผมโทรเข้าไปถามให้นะครับแล้วก็ทะเบียนรถต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวผมโทรเข้าไปติดต่อนะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าศูนย์เนี่ยก็จะออกมาเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับเพื่อที่จะมาเล่านะครับเล่าข่าวให้พวกเราฟัง นะครับว่า การซ่อมรถเนี่ยบางทีบางอย่างมันเจ็บปวดนะครับเจ็บปวดเงินเดือนทั้งเดือนเนี่ยพวกคุณเนี่ยบางที ไม่ได้นะครับไม่ได้เงินใช้เงินเดือนหรอกครับหมดไปกับรถหมดนะครับผมเนี่ยบางทีบางอย่างเนี่ยที่จะทำช่อง YouTube ขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าเห็นใจและสงสารพวกเรานะครับแล้วก็มีความคิดถึงพวกเราห่วงใยนะครับแบ่งปันความรู้นะเพราะว่าความรู้ของผมเนี่ยบางทีบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์กับพวกเราหลายๆคนนะครับ เงินเดือนทั้งเดือนนะครับคุณต้องเอาไปใช้อย่างอื่นนะไม่ใช่อยู่ซ่อมรถหมดนะครับ นี่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็วานต่อนะครับติดตามนะครับติดตามทางลาวนะครับถ้ามีอะไรก็ร้องสคบนะครับ มูลที่คุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ได้นะครับร้องสคบได้ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ผมจะติดตามนะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับสำหรับคำถามเข้ามานะห่วงใยจริงๆนะครับเคสนี้นะครับ 200,000 คิดว่านะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยจบหรือไม่จบก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงโอ้โหเหนื่อยนะครับเจอช่างไม่เก่งนะครับเจอช่างไม่เก่งอย่างเดียวนะครับศูนย์บริการโอเคไม่มีปัญหาแล้วเพราะแต่ช่างไม่เก่ง ช่างซ่อมรถไม่เก่ง นะครับนี่นะครับนี่คือความห่วงใยของพวกเรานะครับชาว FC นะครับช่างซ่อมรถมืออาชีพนะครับขอบคุณบริษัทวาวรีนะครับผู้ผลิตสารหล่อลื่นคุณภาพระดับโลกด้วยความสำเร็จกว่า150 ปีนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามมาเนิ่นนานนะครับแล้วก็กำลังเข้ามาติดตามนะครับเป็นระยะระยะแล้วก็เป็น จังหวะจังหวะเรื่อยๆนะครับมีทุกวันนะครับ FC ผมนี่เข้ามาติดตามทุกวันนะครับ ค่อยๆเข้ามากันนะครับเพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องปัญหารถยนต์ด้วยกันพร้อมกันนะครับ ไปเจอผมในช่อง Facebook นะครับช่างหล่อหัวใจลื่นนะครับของวาวรีนะครับผมจะทิ้งไว้ใต้ ลิงก์นะครับไว้ใต้คลิป YouTube ผมนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นก็ไปเชื่อมโยงใน Facebook นะครับผมจะไปตอบคำถามตรงนั้นอีกช่องหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะเปิดช่องสื่อสารมากขึ้นนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ห่วงใยนะครับสำหรับFC ท่านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะคุยนะเดี๋ยวผมจะติดต่อแล้วก็คุยกันนะครับในช่องของคอมเมนต์นะครับแล้วผมจะตามเรื่องนะครับว่า160,000 170,000เนี่ยจะถึง200,000ไหมเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยรถจะเป็นยังไงต่อนะครับเดี๋ยวผมจะตามเรื่องให้พวกเราได้มีโอกาสรับรู้เรื่องราวต่อไปนะครับขอบคุณครับ